สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Undecember ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องโหมด Challenge Challenge Mode เนี่ยให้เรามาที่ Act สิบเอ็ด นะก็คือบทที่ สิบเอ็ด เนี่ย เห็นไหมครับว่าบทที่ หนึ่ง สอง สาม มันจะไม่มีคีย์ด้านล่าง แต่พอบทที่สามไอ้บทที่ หนึ่ง สอง ไม่มีไม่มีแถบด้านล่าง บทที่ สาม มีซาลูโทไม่มี Challenge Mode เป็นความยากระดับที่สูงขึ้น เปิดให้ใช้ได้เฉพาะบทที่ สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ต่างกันอย่างไร เอ่อ monster ครับ monster ที่อยู่ด้านในที่เราจะได้เจอเนี่ย มันจะเก่งกว่า เก่งกว่าเดิมเยอะมากนะ เก่งกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็ mechanic บางตัวจะไม่เหมือนกันด้วยครับ เอ่อ ผมประเมิน ผมประเมินความเก่งว่าน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เท่านะครับ คือมัน มันทั้งตีแรง มันทั้งอึดทั้งถึก ตัวละครของผมที่ใช้ลุย Challenge จนจบนะ จนจบ เป็นตัวละครตัวนี้ ดี พี เอส อยู่ที่หุ่นฟางเลเวลหนึ่งร้อย อยู่ที่ สิบห้า สิบห้า ล้านต่อวินาทีนะครับ จบได้แบบว่าไม่ไม่ชิวอะจบไม่ชิวครับ จบแบบก็คือเหนื่อยเหนื่อยครับ จบแบบเหนื่อย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ ดี พี เอส น้อยกว่านี้ พิจารณาก่อนนะ แต่อย่างไรก็ตามผมอยากให้คุณลองก่อน ลองลองปรับระดับความยากเป็น challenge เราก็เล่นดูก่อนเล่นดูก่อน เพราะอะไรอืมความคืบหน้าความคืบหน้าของแผนที่ สิบเอ็ด เนี่ย มันทับซ้อนกัน ในในส่วนของความยากทั่วไป จะจะไม่ซ้อนทับกับ Challenge ก็หมายก็คือ ถ้าเราเล่นความยากทั่วไปผ่านหนึ่ง map สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ แล้วพอเราไปเล่น Challenge มันจะไม่ถือว่าเราผ่านนะครับ มันก็จะต้องเล่นใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น Challenge ผ่านไปแล้ว เราเล่น Challenge ผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วพอกลับมาเปลี่ยนเป็นโหมดทั่วไป ไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวเนี้ยก็จะถือว่าเราผ่านแล้วครับ แล้วก็รางวัลนะของรางวัลเนี่ยมันจะมีให้เรารับทั้งของโหมดทั่วไปแล้วก็โหมด Challenge โหมด Challenge จะเป็นหินอ่าแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดู ตัวอ่าตัวนี้ครับ นี่โหมดทั่วไปเนี่ยเวลาเราผ่านแต่ละแผนที่มันใช้หินแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าโหมด Challenge เขาจะให้หินตัวนี้อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเล่น Challenge จนจบได้ เราก็สามารถรับหินแบบนี้ในทุกๆแผนที่ แล้วก็หินแบบนี้ในทุกๆแผนที่ของโหมดปกติเช่นกัน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของรางวัลประจำ map ส่วนของรางวัลที่แท้จริงที่คนพยายามเล่น Challenge เนี่ย มันจะอยู่ที่ตัว C ครับ มันจะคือแต้มตัวนี้เลย นี่ แต้ม Zodiac แต้ม Zodiac เนี่ยที่เลเวลหนึ่งร้อยเราจะมีร้อยแต้มนะครับเราจะมีร้อยแต้มแต่ว่าพอเราผ่านโหมด Challenge เนี่ยเราจะได้มาสามแต้ม จะได้เป็น ลูกแก้วลูกแก้วดวงดาวที่เราคุ้นเคยที่เราเคยเห็นน่ะมาสองลูกนะครับแล้วได้สอง skill แล้วจะได้เป็นลูกแก้วดวงดาวที่เราไม่คุ้นเคยมันจะมีเหมือนเป็นขนนกประดับด้านล่างผมก็ จำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรแต่ว่าไอ้ลูกแก้วลูกนั้นเนี่ยมันจะทำให้กลุ่มดาว นี่กลุ่มดาวแรกกลุ่มดาวจำเพาะอ่ากลุ่มดาวจำเพาะที่เราใช้เนี่ยกลุ่มดาวที่หนึ่ง ไม่ว่าเราจะไปใส่ไหนก็ตามนะ แต่เดิมเนี่ยมันจะอัพได้เจ็ดมันจะสามารถอัพได้เพิ่มอีกสองเป็นเก้าครับ อ่าผมเราก็เลยสามารถเก็บอะไรที่เราอยากได้เพิ่มเติมจากในกลุ่มดาวแรกได้สองแต้มตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่งแต้มก็ฟรีนะครับฟรีแล้วเราจะไปอัพตรงไหนก็ได้ พูดง่ายคือได้สามแต้มแถมได้อัพตรงนี้เป็นอีกสองแต้มก็คือดีมากๆแต่ว่า ขอเตือนไว้ก่อนว่าโหมด Challenge เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับก็คือคนจะเล่นได้เนี่ยหนึ่ง ทักษะการเล่นต้องสูง อ่ะสองตัวละครคุณต้องไหวด้วยทักษะการเล่นสูงตัวละครไม่ไหวมันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่า monster บางตัวเนี่ย เอ่อ แค่มอนสีส้มอ่ะแค่ชื่อส้มนะครับแค่ชื่อส้มอ่ะแล้วให้มัน ถ้ามันมีพลังสร้างเนี่ยคุณก็ยิงไม่เข้าแล้วครับก็ ก็ต้องทิ้งมันไปแล้วไปทางอื่นส่วนบอสนี่ตัวตึงๆก็มีนะครับมันก็ยากเหมือนกันแต่เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ตึงๆหน่อยผมเก็บ อ่าคลิปไว้แล้วเดี๋ยวจะมา พามาดู mechanic นะครับเผื่อใครที่พอผ่านไหวก็ ก็ลองดูแล้วกันเพราะว่า เอ่อจริงๆถ้าไม่จำกัดเวลาเนี่ยยังไงเราเราก็เล่นได้นะเกมพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็น dungeon ไหนหรือบอสไหนก็ตามแต่ว่า มันจะมีประเภทที่เรียกว่า ดี พี เอส check ก็คือ phase นี้เราต้องตีตรงนี้ให้แตกถ้าตีไม่แตกบึ้มตายหมดเนี่ยมันจะเราจะเจอประมาณนี้แหละฝีมือมันเลยช่วยอะไรไม่ได้ครับมันก็เลยต้องใช้ความสามารถของตัวละครด้วย นะดังนั้น ถ้า ถ้ายังไง ที่ที่ผมอยากแนะนำก็คือลองเล่นก่อนพอติดปุ๊บคิดว่าเอ้ยไม่ไหวละอ่ะคุณก็เปลี่ยนไปโหมดทั่วไปอย่างน้อยก็รับ รางวัลในแผนที่ที่เราผ่านในระดับ Challenge ก็ยังดี นะที่เหลือก็ ไปต่อในโหมดทั่วไปถ้าไม่ผ่านโหมดถ้าไม่ผ่านบทที่สิบเอ็ดนะครับก็คือคุณไม่ได้เล่นจบเลยไม่ว่าจะเป็นทั่วไปหรือว่า Challenge เนี่ย เราจะไปซาลูโทเราจะเล่นเสา Chaos ซาลูโทไม่ได้เราจะยังเข้าสู่การฟาร์มไม่ได้นะครับ นะถ้าไงก็ ประมาณนี้นะ สำหรับโหมด Challenge หลังจากได้ลองมางั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับกับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ